อู้หลายเติบกับน้ำ ครับผมเอาคันเก่งมาถ่ายน้ำเชื่อมนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักแป๊บนึงจะออกไปดูต้นอีทึกนะครับก็ ยังไงล่ะครับพรุ่งนี้จะเดินทางไกลนะครับแล้วก็จะต้องเตรียมความพร้อมนะครับอาจจะออกตีสี่ตีห้านะครับพาน้องๆไปอ่ายังไงล่ะไปหาขโมยผึ้งเขาเขานะครับโอเคพี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาไปเติมน้ำมันแล้วจะไปดูผึ้ง โอ้ยพี่น้องเลย ร้อนหลาย กูจะขึ้น <coughs> เดี๋ยวพักเหนื่อยพักเหนื่อยครับผม น้ำหน่อยหนึ่งครับลัง ก็โลนึงเอ้า นะครับไม่ขาด โอ้เอาพอได้พี่น้อง ครับพี่น้องนะ ปาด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  เชือกครับ โอ้เหนื่อย มัดย่ามมัดเชือกกันครับ น้ำเป็นยังไง โอ้ โอ้หลายเติบครับน้ำ โอ้ โยนขวัญลง เอาครับพี่น้องครับพอได้ ขึ้นได้ลงนะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้องานผู้เฒ่าพานชราหน้าตาดีหน้าตาสุดยอดนะครับ นุ่นนุ่นนุ่นมาแล้วครับสงสัยที่ได้จับอึงดำปี้ปี้มาแล้วครับเตรียมฟืนเตรียมไฟเด้อพี่น้องชาวอึงเด้อนะครับ สงสัยสิบรอดดอกครับนุ่นมืดมาแล้วครับจังไดก็ฝากยังบอกเด้อพี่น้องเด้อช่องทางติดตามต่างๆนะครับว่าสิเป็นอันทศานประแดกแฟนเพจผ่านพึ่งพงทศานประแดกนะครับหรือว่าทางเฟซไอ้ทาง YouTube ก็กินเกสรปลานะครับเนาะ พอได้เฮ็ดพอได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยพอได้ขึ้นนะครับพอได้ค่าข้าวค่าแกงค่าปลาทูค่าปลากระป๋องค่ามาม่านะครับเอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอันว่าสวัสดีขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ